สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทางสำนักสักยันต์หนุมานแดงน้อยนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมรายการบันทึกลึกลับนะครับ ที่ได้มาถ่ายทำกับอาจารย์นะครับ ก็สำหรับศิษย์รุ่นเก่าๆนะครับ ก็น่าจะรู้เรื่องกันหมดแล้วนะครับ ส่วนสำหรับคนทั่วไปแล้วก็ศิษย์ใหม่นะครับ ก็รับชมได้เลยครับ
บันทึกลึกลับ
บางครั้งก็รู้บางครั้งก็ก็ ไม่รู้แต่มันมันมันก็คุมตัวเองไม่ได้นะ
มีอาการชาครับ มีอาการชาทั้งตัวครับ
ประหลาดใจอะค่ะว่าไฟมันร้อนมากทำไมถึงลุยกันได้ เพราะว่านั่งอยู่ข้างนอกก็ร้อนมากเลยค่ะ
มันมันเหมือนไอ้อภินิหารอะไรแบบนี้ครับ
ภาพที่ปรากฏกับหลากหลายความคิดเห็น ทั้งหมดเชื่อว่าเป็น ปาฏิหาริย์แห่งยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมือง ยันหนุมานแดงน้อยเผาเมือง หลายคนเชื่อว่าเป็นยันที่มีความเข้มขลังทรงพลังและอานุภาพที่ผู้คนทางใต้ให้ความสนใจและชื่นชอบในการสักเสกเลขยันต์รูปดังกล่าวมาไว้บนเนื้อหนังผิวกายของตน ข้อมูลความเชื่อระบุไว้ว่าต้นตำรับวิชาการสักเสกเลขยันต์รูปหนุมานแดงน้อยเผาเมือง มีจุดเริ่มต้นมาจากหลวงพ่อประดิษฐ์เจ้าอาวาสวัดคลองลุจังหวัดตรังพระเกจิชื่อดังที่ถือว่าเป็นบรมครูด้านศาสตร์วิชาการสักยันต์ที่ชาวจังหวัดตรังต่างให้ความเชื่อถือศรัทธามาเป็นเวลาช้านาน ภายหลังจากหลวงพ่อประดิษฐ์มรณภาพลง ว่ากันว่าอาจารย์ประพจน์หนึ่งในลูกศิษย์ที่ได้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อได้สืบสานวิชาการสักยันต์รูปหนุมานแดงน้อยเผาเมืองมาจนถึงปัจจุบัน แต่ทว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถสักยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมืองบนกายตนได้
เฉพาะผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงยังไม่รับเลย ถ้าสักไปแล้วไปเล่นน้ำใบกระท่อมหรือเล่นยาแบบนี้จะตัดชื่อออกไม่รับเป็นศิษย์แล้ว เพราะที่นี่เป็นของพระนะของพุทธคุณ คนที่ติดพวกใบน้ำกระท่อมติดยาพวกนี้ผู้หญิงนี่จะไม่รับ เออรับคนที่ตัวสะอาด คนไม่ติดยาจะสอบถามเขาก่อนให้บอกมาตรงๆแบบว่าถ้าโกหกไม่ได้นะตอนหลังนี่จะรู้หมดเลยเออเวลาของจะมาประทับร่างนี่ก็จะบอกอาจารย์หมดเลย ถ้าไปเล่นยามา อืม
เมื่อมั่นใจในความประพฤติการปฏิบัติของตนเองแล้ว อาจารย์ประพจน์ก็จะทำการสักเสกเลขยันต์ให้ ซึ่งว่ากันว่าเมื่อได้สักไปแล้ว ผู้คนเหล่านั้นก็มักจะพบเจอเรื่องราวปาฏิหาริย์ในชีวิตตนหลายครั้ง
มีสิ่งดีๆเข้ามามากมาย
แบบแคล้วคลาดนะพี่ ชีวิตก็ดีขึ้น กระทำ ถือศีลในวันพระ
เวลารถยางรั่วยางอะไรก็ เขาจะเตือนได้ครับ สมมติว่ามาสักร้อยแล้วก็ รู้สึกแล้วก็ เบาคันเร่งแล้วก็รู้เลยครับ แล้วก็ยางก็รั่ว ครับผม
แบบว่าโดนยิงก็มีโดนแทงก็มีมีกันหลาย เออคนว่าปฏิบัติดีนี่จะผ่าน ไม่เป็นไร
ปาฏิหาริย์ส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงกับลูกศิษย์ลูกหาหลายคน ทำให้ในทุกปีจะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเดินทางมาที่นี่เพื่อร่วมพิธีไหว้ครูใหญ่หลวงพ่อประดิษฐ์เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ที่คอยปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหา นอกจากจะเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตา การได้มาร่วมพิธีไหว้ครูประจำปีอย่างเชื่อว่าเป็นการเพิ่มพลังให้กับยันต์ที่อาจารย์ได้สักไว้บนผิวกาย ดังนั้นในทุกปีจะปรากฏภาพเหล่าชายไทยจำนวนนับพันตั้งใจเดินทางเข้าร่วมพิธีไหว้ครูเนืองแน่นอย่างที่เห็น
ตอนเช้านี่นะอาจารย์จะทำพิธีเชิญครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะมารับของเซ่นไหว้ แล้วก็ตอนหัวค่ำ มีพระมาสวดพรให้ลูกศิษย์รับพร
พิธีช่วงค่ำที่ทุกคนตั้งตารอคอยจะเริ่มในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดให้พรอยู่นั้นผู้เข้าร่วมพิธีบางคนก็เริ่มแสดงอาการแปลกประหลาดออกมาอย่างที่เห็น
ภาสัมปัตติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายาปฏิสังสุสมังคลัง
อ๋อคือว่าพระสวดพรใช่ไหมอ่ะเออแต่เป็นคนโบราณเขานับถือเขาเชื่อนะให้คำพรที่พระสวดนั้นให้เข้าไปในร่างของลูกศิษย์จะได้รับ รับพร เอ่อให้มีพลังคล้ายๆเราไปปลุกให้เขาลุกขึ้นมาให้เขาตื่นขึ้นมาเออ
และนี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น โดยเชื่อว่าเป็นผลมาจากพลังแห่งยันต์บนผิวกายได้ถูกปลุกขึ้นมา หลายพฤติกรรมหลายการกระทำที่เห็นว่ากันว่าหนึ่งนั้นเป็นการรับพลังของจิตคือจิตถูกปรุงขึ้นมาจากการน้อมไปเชื่อเป็นการมอบตนมอบฉันทะให้กับสิ่งที่เชื่อถือศรัทธาจนเข้ามาครอบงำมีอิทธิพลอยู่เหนือจิตใจตนจนแสดงพฤติกรรมอาการต่างๆออกมา สอง เชื่อว่าเป็นอุปทานความยึดถือเชื่อมั่นจริงจังต่อความเชื่อดังกล่าวซึ่งจะยังผลให้เกิดภพหรือภาวะทางจิตใจเรื่องนั้นๆขึ้นชัดเจนพฤติกรรมที่แสดงออกมาจึงเป็นไปตามสภาพของจิตใจและ สาม อาจเป็นตัณหาเช่นอยากแสดงอยากเป็นที่รู้จักหรือเป็นที่ยอมรับจึงแสดงอาการออกมา โดยว่ากันว่าใครจะอยู่ในแบบใดมีเฉพาะตัวตนของคนนั้นเท่านั้นที่รับรู้ เมื่อสิ้นเสียงสวดจากพระสงฆ์ผู้คนต่างพากันเก็บสายสิญจน์ในพิธีที่เชื่อว่าจะเสริมสิริมงคลชีวิตให้กับตน ในช่วงเวลานี้เราสังเกตว่าหลายคนเริ่มฟื้นคืนสติกลับมาและทยอยเดินออกจากพิธีเพื่อร่วมกิจกรรมสุดท้ายในการไหว้ครูประจำปีนั่นก็คือการลุยไฟ กองฟืนมากมายกำลังถูกตระเตรียมเพื่อก่อกองไฟขนาดใหญ่ เพื่อให้ผู้ร่วมพิธีได้เดินลุยไฟ โดยเชื่อว่าเป็นการดับไฟนรกในเรือนกายหรือดับเพลิงกิเลสตัณหาในตัวตน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพิธีไหว้ครูที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งหลวงพ่อประดิษฐ์ยังมีชีวิตอยู่
พิธีลุยควายนี่มาจากอาจารย์ครูบาอาจารย์ตั้งแต่ก่อนใช่ไหมแล้วก็อาจารย์ไปสืบรับสืบทอดมาต้องทำให้เหมือนกับของอาจารย์เขาแบบนั้นเลย คือบูชาครูบาอาจารย์เอ่อของที่นี่จะเป็นแบบนั้นเป็นสายควาย
เมื่อกองฟืนถูกตระเตรียมเสร็จสิ้นเรียบร้อย ผู้ร่วมพิธีก็เดินทางมารวมตัวกันทันที เปลวไฟที่ถูกจุด น้ำมนต์ที่ถูกประพรม คือสัญญาณการเริ่มต้นของหนุมานเล่นไฟ
แตกต่างกันที่นี่แบบว่าใช้ไม้ฟืนจะไม่ใส่เกลือ จะใช้ไม้ฟืน
คือเป็นไฟ
เป็นไฟล้วนๆเลยไม่ไม่ใส่เกลือนะ ตอนที่เริ่มก่อไฟอาจารย์จะปรับแค่ปรับพรมน้ำมนต์ไม่ได้ลงยัน
เป็น
เออ
ภาพเหตุการณ์ที่จะปรากฏท้าทายสายตาคุณผู้ชมต่อไปนี้ ห้ามกระทำตามโดยเด็ดขาด หากคุณผู้ชมกำลังรับชมร่วมกับลูกหลานเยาวชน ต้องให้คำอธิบายอย่างใกล้ชิด เพราะมีอันตรายถึงชีวิตแน่นอน
เอาเชิญมาเลยพวกที่ไม่นั่งนี่นั่งสูบยานี่เอาเลย
ว่ากันว่าภาพการลุยไฟที่เห็นเป็นการวิ่งเล่นลุยไฟของหนุมานในร่างคน
คือว่า เขามาประทับร่างนะของที่สักไปที่เอาไปไปรับไปนั่นคือเขามาประทับร่างเราจะไม่รู้สึกตัว จะลืม จำตัวเองไม่ค่อยได้คล้ายๆเออแบบว่าเขาเป็นเทพนะเป็นเป็นเป็นหนุมาน เป็นพวก ลิงลมอะไรพวกเนี้ยเขาจะมาประทับร่าง เขาเรียกว่าเป็นเทพนะเป็นเทพ ปีหนึ่งเขาจะมารับ พร ในการพิธีไหว้ครูนะ คือว่าเขามาแสดงตัวให้รู้ว่าเขายังอยู่ใช่ไหมเออ
ณเวลานี้ดูเหมือนว่าหนุมานในร่างคนกำลังวิ่งไปมาล้อเล่นกับเปลวเพลิงอย่างสนุกสนาน และเราขอย้ำเตือนกันอีกครั้งว่า ชมเพื่อรู้อย่าดูเพื่อกระทำตามโดยเด็ดขาดอันตรายถึงชีวิตแน่นอน สำหรับผู้ที่สักยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมือง ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถวิ่งเดินล้อเล่นกับไฟได้อย่างที่เห็น คนที่จะร่วมพิธีลุยไฟได้จะต้องเป็นคนที่ประพฤติดีเท่านั้น
พวกนี้เขาปฏิบัติดีเนาะเขานั่งสมาธิบ่อย วันพระรักษาศีลเขาจะลุยไฟได้ ผ่านไฟได้ อืม คน ไม่ได้ทุกคนคนที่ปฏิบัติดีจะลุยได้ คนที่ปฏิบัติไม่ดีก็ลุยไม่ได้
ตามตำรับตำราความเชื่อแห่งครูบาอาจารย์ระบุไว้ว่าเมื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหมั่นสวดมนต์ภาวนาและรักษาศีลอยู่เป็นประจำเมื่อดับไฟกิเลสที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตนได้แล้วนั้น ไม่ว่าจะลุยฝ่ากองไฟที่ลุกโชนแค่ไหน กองเพลิงเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่บุคคลนั้นได้ การลุยไฟของหนุมานในร่างคน คนที่ลุยไฟจะต้องประพฤติดีปฏิบัติชอบ ส่วนคนที่มาเฝ้าดูหรือมาร่วมสังเกตการณ์ก็ต้องตั้งตนอยู่บนกติกาของการดูเช่นกัน
เออบางคนเขามาเขาลบหลู่เขาไม่เชื่อนะ เขาพูดนินทาทุบทิบนินทาคือว่าเวลาเขามาประทับร่างเขาจะได้ยินหมดเลยรู้หมดเลย ถ้าว่าเกิดลบหลู่ดูถูกแบบนี้ก็จะ หยิบถ่านไฟนี้เฟี้ยงไปเลยเฟี้ยงไปใส่เลย อืมไปดูเฉยๆไม่เป็นไรแต่อย่าลบหลู่
ตามความเชื่อผู้ที่ผ่านการลุยไฟถือว่าได้ดับไฟนรกในเรือนกายดับเพลิงกิเลสตัณหาในตัวตนแล้ว แต่กับร่างกายคนที่ต้องผจญกับความร้อนของเปลวไฟจะเกิดผลอย่างไร เท้าจะเกรียม มือจะพองหรือไม่ คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ
ปาฏิหาริย์แห่งยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมืองที่ปรากฏในพิธีไหว้ครูประจำปี ว่ากันว่าจะมีลูกศิษย์ที่สักยันต์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถลุยไฟได้ เพราะจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมเท่านั้นหนุมานจึงจะสามารถใช้ร่างลุยเล่นไฟได้อย่างที่เห็น ตามความเชื่อผู้ที่ผ่านการลุยเล่นไฟถือว่าได้ดับไฟนรกในเรือนกายดับเพลิงกิเลสตัณหาในตัวตนแล้ว แต่กับร่างกายคนที่ต้องผจญกับความร้อนของเปลวไฟจะเกิดผลอย่างไร
รู้สึกดีอ่ะมาลุยไฟเขาได้ชื่อเสือว่าของไม่ได้ลบหลู่เขามาเล่นโดยจริงๆ
โอเคครับ ไม่รู้สึกอะไรมากก็
มีมีบาดแผลอะไรไหม
ไม่มี ของวันนี้มันอยู่ที่ใจครับ บอกใครอะไรก็ไม่ได้หรอกครับ มันขึ้นอยู่กับใจของเราเองครับ คนอื่นเชื่อไม่เชื่อก็ตามแต่เขาครับแต่ว่าผมก็เชื่อในทางของผมที่ผมเลือก ครับ
มันเป็นความเชื่อส่วนตัวบุคคลนะนะ ถ้าว่า <coughs> ถ้าไม่เชื่อก็อย่าพูดลบหลู่ใช่ไหม ถ้ามีอะไรที่สงสัยมาถามที่ ตัวอาจารย์ได้
ไม่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้พิสูจน์ด้วยสายตาไปในวันนี้จะเกิดขึ้นเพราะปาฏิหาริย์แห่งยันหนุมานแดงน้อยเผาเมืองหรือเพราะสิ่งใดก็ตามหนึ่งนั้นคุณผู้ชมโดยเฉพาะเด็กๆหรือเยาวชนห้ามกระทำตามโดยเด็ดขาดและสองรูปธรรมของปาฏิหาริย์หนุมานลุยไฟที่เราสัมผัสได้ก็คือการครองตนเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมของคนที่สักยันต์หากทุกคนที่สักยันต์กระทำเช่นนี้สังคมเราย่อมดีขึ้นอย่างแน่นอน
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับพิสดารและตำนานความเชื่อส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ตามที่อยู่นี้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้บันทึกลึกลับนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะนำเสนอครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ